บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
คุณผู้ชมคะไม่ว่าน้ำจะท่วมหรือลดลงแล้วนะคะ บริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน ก็ไม่เคยนิ่งนอนใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวไทย ให้กลับมามีโอกาสและชีวิตใหม่ในการประกอบอาชีพนะคะ ซึ่งวันนี้ทีมงานภูเขาทองก็ได้เดินทางไปช่วยปรับปรุงร้านเจ๊นิที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ ภารกิจในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตามน้องเจนนี่พิธีกรภาคสนามของเราไปชมในช่วง World of Food by ภูเขาทองได้เลยค่ะ
ผ่านเข้าสู่ปีใหม่และวิกฤตที่เลวร้ายก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะ คงเหลือแต่การปรับปรุงให้สิ่งต่างๆ กลับสู่ภาวะปกติ ซึ่งวันนี้ทีมงานภูเขาทองพร้อมกับน้องเจนนี่ จะพาคุณผู้ชมมาปรับปรุงร้านอาหารที่ประสบอุทกภัยกันด้วยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเจนนี่เรนุกาจงแสงทองค่ะและในช่วงนี้นะคะเจนนี่ก็รับอาสามาทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามพาคุณผู้ชมค่ะมาติดตามทีมงานของบริษัทไทYTHEPAROS จำกัดมหาชนที่วันนี้เขาจะมาปรับปรุงร้านอาหารที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยที่ผ่านมานะคะและตอนนี้ค่ะเจนนี่ก็อยู่ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะแล้วเขาบอกว่าร้านอาหารที่เจนนี่จะมาวันนี้เนี่ยเขาอยู่ระแวกนี้นะคะคุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าร้านอาหารดังกล่าวอยู่ตรงไหนเอ่ยงั้นตามเจนนี่มาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะร้านนี้เอง เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเจนนี่ก็ได้อยู่กับเจนนี่ค่ะ เจนนี่ค่ะเจนนี่ทราบข่าวมาว่าร้านของเจนนี่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยใช่ไหมคะอยากทราบว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็เสียหายก็ประมาณของเครื่องใช้ไม้เม้ยอะไรมันหลุดไปหมดเลยเนี่ยค่ะ
อืมแล้วร้านของเจนนี่เนี่ยปิดไปประมาณกี่เดือนคะ
ประมาณเดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆแล้วเจนนี่เนี่ยได้ทราบข่าวกิจกรรมของภูเขาทองว่ามีการให้ความช่วยเหลือร้านที่ประสบอุทกภัยได้ยังไงคะ
แล้วดูรายการทีวีนะคะแล้วท่านก็บอกว่าถ้าใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอยากให้ช่วยเหลืออะไรก็ให้ติดต่อมา
ค่ะ แล้วพี่เจนนี่อยากให้ทางทีมงานภูเขาทองเราเนี่ยช่วยเหลือด้านไหนบ้างคะ
แล้วก็แล้วแต่บริษัทจะดูแลนะคะ
ค่ะ
ว่าจะช่วยเหลืออะไรอีกบ้าง
แบบนี้เนี่ยอยากจะถามเจนนี่สักนิดนึงว่าร้านของเจนนี่เนี่ยมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างคะที่อยากจะแนะนำที่ว่าลูกค้าเข้ามาแล้วคือต้องสั่งเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเจนนี่ต้องรบกวนให้เจนนี่เนี่ยโชว์ฝีมือให้ทีมงานภูเขาทองของเราชิมสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พอถึงเวลาทีมงานภูเขาทองของเราก็ไม่รอช้า ทำการปรับเปลี่ยนร้านของเจนี้ให้ดูสดใส พร้อมกับนำผลิตภัณฑ์ปรุงรสชนิดต่างๆ มามอบให้ปรุงเมนูอร่อยๆแบบนี้ต่อไปด้วยล่ะค่ะ งานนี้แต่ละคนขยันขันแข็งทำด้วยแรงกายแรงใจเต็มที่กันไปเลยล่ะค่ะ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะเจนนี่ก็ได้อยู่กับตัวแทนค่ะ จากทีมงานภูเขาทองนะคะ ที่เข้ามาช่วยปรับปรุงร้านค้าให้กับเจนิในวันนี้ค่ะ
ซึ่งโครงการช่วยเหลือน้ำท่วมของบริษัทภูเขาทองเนี่ยนะครับเป็นการฟื้นฟูหลังน้ำท่วม วันนี้ทีมงานของเราที่เข้ามาเนี่ยมีความภูมิใจนอกเหนือจากการที่เราเป็นผู้ผลิตแล้วก็ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ปรุงรสแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับคู่ค้าของเราที่เป็นผู้มีอุปการะคุณของบริษัทเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูแลสนับสนุนแล้วก็ปรับปรุงให้คู่ค้าหรือลูกค้าของเราเนี่ยเดินไปกับบริษัทไปไปพร้อมๆกันแล้วก็ก้าวไปพร้อมๆกับบริษัท
เป็นกำลังใจให้อย่างที่สุดเลยค่ะ ตื้นตันใจมากเลย ขอบคุณทุกคนและทีมงานทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ทำเอาซาบซึ้งกันเลยทีเดียวนะคะ แบบนี้ต้องมีรางวัลกันสักหน่อยแล้ว งานนี้น้องเจนนี่ของเรารีบไปช่วยเป็นลูกมือทำก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยให้ทีมงานได้อิ่มท้องกันด้วยล่ะค่ะ เมนูอร่อยๆพร้อมวัตถุดิบชั้นดีที่นำมาปรุงเป็นเมนูอาหารของร้านนี้ ถ้าว่างก็ลองแวะไปชิมรสชาติกันได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะ ของเจนนี่แล้วก็กิจกรรมดีๆจากภูเขาทองนะคะเจนนี่ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันอังคารนะคะ ตอนนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สุดยอด
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตาภูเขาทอง
เช้านี้ที่ช่องห้า